สวัสดีครับคนสัญจร Channel ครับ
สวัสดีครับโจฮักนะสารคาม
เมื่อคืนเนี่ยผมได้ยินแว่วๆว่าอะไรนะ FC ที่โทรมาบ้านหมุนมันหมุนได้ไงบ้านฮะ
อ๋อ คืออย่างนี้คนสัญจร
ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ
อาการบ้านหมุนเนี่ยเป็นอาการที่ แฟนคลับเขาโทรมาหาเราเยอะ
ลักษณะของเขาเป็นยังไง
ลักษณะคือมันโครงเคงและก็ เขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งแวดล้อมไอ้สิ่งของต่างๆเนี่ยมันหมุนรอบตัว
คือเรามองไปอย่างนี้เหมือน อะไรเคลื่อนไปเรื่อยหมุน
เคลื่อนไปเรื่อยโครงเคงโครงเคงว่างั้นเถอะ
ลักษณะอาการวิงเวียนที่แปลกไปอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ก็คือเกิดจากนะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันไม่พอ
อุ้ย มันก็
ไม่ทันแล้วก็ไม่พอ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นคือแล้วก็
ใช่
มันก็ทำให้ ลักษณะยังไงนะหูเป็นยังไงนะ
คืออย่างนี้คนสัญจร อาการน้ำในหูไม่เท่ากันเขาก็เรียกกันภาษาทางหมอนะ
ทางหมอสมุนไพร
ทางหมอแต่ว่าทางพื้นบ้านของเราเนี่ยเขาก็เรียก อะไรนะน้ำ
น้ำ
คืออาการบ้านหมุนนั่นแหละ
อาการบ้านหมุน
อาการบ้านหมุนอาการบ้านหมุนเราก็เลยนะครับหาข้อมูลและก็มีประสบการณ์นะครับประสบการณ์ก็คือพี่สาวเรานี่แหละ
ครับ ประสบการณ์จริงๆใกล้ตัวเลยแหละ
แล้วก็แฟนคลับของโจแล้วก็เพื่อนพี่สาวแล้วก็คนรู้จักกัน
ครับ
คนสัญจร10 กว่าตัวอย่างที่เราพูดมาสรุปกันแล้วก็คือนะครับสาเหตุที่ อาการบ้านหมุนเนี่ยเกิดจาก
ครับ
อาการของหูชั้นในเนี่ย
หูชั้นใน
มีความผิดปกติในการทรงตัวในการปรับสมดุล
คือ ไม่สมดุลกัน
มันไม่สมดุลกัน
ข้างหนึ่งอาจจะสูงข้างหนึ่งอาจจะต่ำลักษณะประมาณนี้เนาะ
ใช่ของหูชั้นในเนี่ยนะ
นะครับ คือความรู้สึก ของหูชั้นใน
คือมันเสียสมดุลเสียการทรงตัว
จ้าครับครับครับ
ทีนี้นะครับมันก็จะมีอาการอย่างนี้ท่านผู้ชมมันก็จะมีอาการวิงเวียน วิงเวียนบางคนถึงขนาดหน้ามืดแล้วฟุบนะ ฟุบแล้วก็นอนอยู่อย่างนั้นเพราะว่าถ้าลืมตาขึ้นมาเนี่ยสิ่งของที่อยู่รอบกายเนี่ย
จะหมุน
หมุนแล้วก็โครงเคงโครงเคงแล้วก็ฟ้าตีลังกาเลยหลังคาก็ตีลังกาท่านผู้ชมมันเป็นอย่างนั้น
นะครับ ครับ
คนสัญจร
แล้ว ครับ
พูดนิดหนึ่ง เรื่องของโควิดเนี่ยทำให้เกิดอาการเครียดได้นะ
โอ้ได้นะเยอะด้วย เยอะ
ระแวงยังไม่พอ ไอเวลาเราไปซื้อกับข้าว คนขายก็กลัวกลัวคนซื้อคนซื้อก็กลัวคนขาย
คือ FC หรือใครที่เข้ามาดูคลิปเราสองคนที่พูดกันอยู่ไม่ใส่แมสไม่ใส่อะไรเนี่ย ไอ้หอมแดงกระเทียมกระชาย เราต้มสูตรดมดื่มด้วยตลอดนะครับทุกวัน
กะเพรา กะเพรา
อ่า
แล้วก็ไอ้น้ำส้มสายชูผสมน้ำแล้วเราก็ต้มแล้วก็มาสูดดมหายใจอันนี้เราทำประจำอยู่แล้ว
ใช่ 2-3 วันเราทำทีไอ้น้ำส้มสายชูสูดดมครับ
ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นแล้วต้องขออภัยนะท่านผู้ชมว่าเอ๊ะทำไมพี่โจ
ครับ กับคนสัญจรเนี่ย
คนสัญจรทำไมไม่ปิดจมูกในการจัดรายการ
ไม่ใส่แมสไม่ใส่อะไรไม่ป้องกัน
เราไม่มีความเสี่ยงนะท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
ทีนี้เข้าเรื่องเราดีกว่านะครับ
เราจะใช้อะไรแก้ไอ้ตัวเนี้ยบ้านหมุนน่ะ
เอาหลักการเอามานำมาใช้เลยไหม
เอานำมาใช้เลย
ประสบการณ์นะ
เออ
อ้าวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชม
มันอยู่ไกลตัวเราไหมหรือเราต้องวิ่งไปหาซื้อ
ฉี่ครับฉี่เรา
ฉี่ตัวใครตัวมันนี่นะ
ฉี่ของใครของมันคนสัญจรผมจะเอาของคุณมาใช้กับผมได้ไงอ่ะ
โอ้ก็ไม่แน่อาจจะของผมดีกว่าเฮ้ยจริงเหรอใช้แบบฉี่
เ
แต่ละบุคคลไปเลย
อาพูดง่ายๆพูดภาษาบ้านเราเนาะก็คือเยี่ยว
อ่า เยี่ยวของใครของมันนะ
ของใครของมันท่านผู้ชมตอนเช้ายิ่งดีนะครับหรือตอนเย็นก็ทำก็ได้
ครับ อืม ครับ
คือเยี่ยวเนี่ยคือเราเยี่ยวนับ1 ถึง 3นะ1 2 3เนี่ยก็คือเราเยี่ยวออกมาแล้วเราก็เอาช่วงกลางๆรองไว้แล้วก็มาหยอดหูข้างซ้าย2หยด
รองไว้เราลองไว้
หยอดก่อนนะสมมติว่าหยอดติ้งติ้งนะโอเคให้มันนิดนึงเราก็มาตะแคงแล้วเราตะแคงหูข้างขวาแล้วก็หยอด1
อืม อืม
2หยด
อืม
แล้วเราก็มาอย่างนี้เราก็ตะแคงเช็ดออกท่านผู้ชม
เช็ดออกคือใช้
เช็ดออก
คัตตอนบัตรสำลีเล็กๆใส่หยอด
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เร็วไหม
วันตอนเช้าเลยครั้งเดียว
ตอนเช้านี่ครั้งเดียวแต่ว่าถ้าน้ำในหูเนี่ยเรารู้สึกว่าวิงเวียนแบบว่าโครงเคลงโครงเคลงบ้านหมุนอาการแบบสิ่งของที่อยู่ข้างๆเนี่ยโครงเคลงตีลังกาไปหมดเลยนะ
อ่า ยังหมุนอยู่ เออ อืม
เนื่องจากอะไรหรือเปล่าบางคนโควิด
อืม เออ
เครียดไง
คิดมากเรื่องโควิด
เงินก็ไม่มีใช้
เออ
อะไรก็ยุ่งอย่าไปหมดคนสัญจรทำยังไงอ่ะ
เรื่องจริงเนี่ย
ลูกก็ต้องกินลูกก็ต้องไปโรงเรียนอ้าวไปโรงเรียนไม่ได้อีกไหนจะกลัวติดโควิดอีก
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอไม่ทัน
สมองไม่ทัน ไม่พอและก็เกี่ยวเนื่องถึงว่าเส้นในเส้นเลือดนั้นอาจจะมีพวกไขมันเยอะ
นะครับ ถูกก็คือไขมันก็เป็นส่วนหนึ่งท่านผู้ชมไขมันในตัวของเราเนี่ยไม่ว่าอ้วนหรือผอม
ใช่ครับ ใช่
ก็มีปัญหาหมดเขาเรียกว่าความดันแต่ความดันที่พูดถึงนี้ก็คือ
แต่ อืม
ความดันน้ำในหูไม่เท่ากัน
ใช่ ถ้าอยากให้ปัด เรื่อง น้ำในหูไม่เท่ากันอาการบ้านหมุนวิงเวียนเนาะ
เมื่อกี้เสร็จแล้วนะที่บอกเนี้ย
ก็เลือด เสร็จแล้ว
เสร็จ ก็คือว่าเอาเยี่ยวของเราเนี่ยเอาเยี่ยวของเราท่านผู้ชมก็คือฉี่ของเรานี่แหละ ไม่ต้องรังเกียจนะครับเรื่องนี้หายจริงๆ
เช้านั้นแค่ครั้งเดียวหายเลย
ก็คือทำให้ทำอยู่ประมาณ 5-7 วัน
อ๋อคือทำวันต่อวัน 5-7 วันอาการแบบนี้ก็จะหายไปเลย
คุณจะทำตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้หรือทำทั้งเช้าและเย็นก็ได้
อ๋อครับครับ
คือข้างนี้2หยดซะ นะครับติ๋งติ๋งติ๋ง
ข้างนี้ก็สองหยดก็ว่ากัน
แล้วก็มาอย่างนี้แล้วก็หยดเนี่ยติ๋งติ๋งติ๋งนะครับแล้วก็ตะแคงเช็ดหูนะครับทำความสะอาด
ฉี่ใครฉี่มันนะ
แต่ต้องเป็นฉี่ใหม่ๆ
ใช่ครับผม
แต่ต้องเป็นเยี่ยวใหม่ๆนะท่านผู้ชมนี่แหละเป็นอะไรที่ง่ายๆสำหรับอาการบ้านหมุน
คนที่เป็นอาการเนี่ยบางคนไปหาหมอโรงพยาบาลหมดเงินไปเยอะก็มีนะ
พูดถึงตรงนี้คนสัญจร คุณจะไปหาหมอเดี๋ยวนี้คุณก็ต้องมีความเสี่ยง
ครับ ใช่
หมอไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่า
<laughs> เออ
<laughs>
โดนกักตัวอีกซวยเลยกู
หมอก็โดนหมอก็กลัวหมอกลัวคนไข้อีกนะกลัวอีก
ใช่กลัวกลัว
แล้วทีนี้คนสัญจรอะไรสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวก็คือน้ำเยี่ยวหรือน้ำปัสสาวะหรือน้ำฉี่นี่แหละท่านผู้ชม
คือคนเราอย่าไปมองว่าสิ่งปฏิกูลที่ออกจากตัวเรา คือมันก็ คือในเมืองนอกผมไปอ่านนะเป็นเล่มหนาอย่างเงี้ยก็เคยอ่านใน Google นะเขาบอก
อ่าฮะ <coughs>
ฉี่นี่เป็นวัคซีนที่เข้ากลับเข้ามาคือกลับเข้ามาในตัวเราไม่ว่าจะกินหรือฉี
ครับ
ดเข้าเส้นเข้าเลือดอะไรเงี้ย
อือฮะ
หมอเมืองนอกเขาบอกว่าเป็นวัคซีนที่ดีนะ
รู้เปล่ามันมีสารอะไร
อืม
น้ำปัสสาวะของเราหรือน้ำฉี่น้ำเยี่ยวเนี่ยท่านผู้ชมมีสารซิลิก้า
ครับ อ่า เออ
จริง
อืมจ้ะ
อันนี้คือจากงานการวิจัยที่คุณบอกว่าคุณอ่านข้อมูลมาใช่ไหมคุณรับรู้ข้อมูลมา
ครับ อืม
แล้วเขาจะมีถังไว้สำหรับให้คนไปฉี่เลยนะ
เออฉี่แล้วเขาจะเอาว่าฉี่เฉพาะคนป่วยคนนั้นเออ
มาผลิตยา
เป็น คือเขาเอามาผสมกับยาแล้วก็ ฉีดเข้ามาในคนคนนั้นอีก คือเป็นหมอที่เป็นลูกครึ่งไทยนี่แหละที่เขาเขียนให้
เป็นข่าวใช่ไหม
คือเขาเขียนอ่านผมเข้าไปอ่านก็จะมีหัวข้อเขาไม่รู้จะรักษายังไง
อืม อ่าฮะ
ที่หมอคนนี้เขาก็ สลิงไปเอาฉี่ของคนไข้
เออ
กับยาที่จะฉีดเข้าไปเนี่ยผสมกันแล้วก็ฉีดเข้ากลับ
เออแปลกเนาะ
เออ
เออเป็น
แล้วรักษาได้อ่ะ
แล้วเป็นวิธีที่แปลกเขารักษาอะไรคนสัญจรเนี่ย
อืม เขารักษาคนไข้ที่เป็นโรค อะไรภูมิแพ้อะไรเรื้อรังอะไรสักอย่างนี่แหละ
ภูมิแพ้ใช่ไหมเออแต่ว่าเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเราเอาข้อมูลเนี้ย
อืม อืม
มาขยายความต่อท่านผู้ชมว่า
อืม
เป็นอย่างไรนะครับ
คือ
นี่แหละ
หาดูได้ง่ายในช่อง YouTube เขาก็มีนะ
มีใช่ไหม
คือเราเข้าไปดูกะ ประโยชน์ของฉี่ อะไรอย่างนี้
ประโยชน์ของฉี่หรือประโยชน์น้ำปัสสาวะ
ใช่ก็จะมีข้อมูลให้เราดูเยอะอย่าไปมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่สกปรก
อ๋อ เอาคนสัญจรเรามาบอกวิธีการใช้เรียบร้อยแล้วประสบการณ์
ครับ ประสบการณ์
เนี่ย คนสัญจร ตอนนั้นเอาพูดตรงๆเลยนะตอนที่เราออกจากงานมาใหม่ๆ
ครับ ครับ
เรามีหนี้บัตรเครดิต
พูดไม่ได้เลยเครียด
คือ พอนั่นแล้ว ท่านผู้ชมโจพูดอย่างนี้นะไม่ใช่เป็นการที่เรามาพูดเอาหน้าหรืออะไร นี่เราเป็นหนี้บัตรเครดิตเท่าไหร่รู้เปล่าเป็นแสนนะ
ครับ
คนสัญจรบัตรนู่นก็แสนบัตรนี้ก็30,000 20,000อะไรอย่างเงี้ยนี่มาบอกความลับกันเลยนะว่าอาการมันเป็นจริงๆ
ครับ คือแรก คือแรกๆเนี่ยที่เจอกัน สองคนเลยเป็นหนี้กันหมดแล้วหน้าดำเมี่ยมเครียด
หน้าไม่มีราศีเลยเอานี่เดี๋ยวเราบอกกันตรงๆนะคนสัญจรแล้ววันนั้นนะ เรา คือเขาเรียกว่า มันจะทำให้นอนไม่หลับท่านผู้ชมถ้าเป็นหนี้แล้วนอนไม่หลับแล้วมันจะมีความวิตกกังวลคิดว่าจะมีหนังสือมาทวงโน่นนี่นั่นได้ขึ้นศาลอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
เราก็คิดไปสารพัดสารเพ
ช่วงนั้นเนี่ยไลน์ก็มีใช้อยู่แล้ว ผมไม่กล้า add เพื่อนเข้ามาในไลน์อ่ะกลัวขนาดนั้นอ่ะ
ถึงขนาดนั้นนะเอาอย่างนี้คนสัญจรวันนั้นเราไป ที่ไร่นะ
อืม
เราไปขึ้นต้นมะม่วงแล้วเราก็ไปตัดกิ่งมะม่วง
อ่า
ที่มันเป็นกาฝากอ่ะ
อ่า
แล้วพอลงมาน่ะพอลงมาแล้วบ้านคือท้องฟ้ามันหมุน
ต้นมะม่วงหมุน
หมุนเลยทีนี้หมุนเลยแล้วเราก็ถือมีดอยู่ใช่ไหมคือเราทิ้งมีดได้ห่างไกลตัวเองเลยแล้วเราก็ล้มฟุบลงตรงนั้นเลย
อืม
น้ำลายออกเลยทีเนี้ย
โอ้อาการหนักและรุนแรง
อาการหนักแล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่า เป็นไงเป็นกันเราต้องเอาเดินทางสายกลางบ้างคืออะไรรู้เปล่า
อืม
ต้องปล่อยวางบ้าง
ใช่ใช่ใช่
พอเรามาทุกวันนี้เราปล่อยวางถามว่านี่หมดยังยังไม่หมดช่างมันเถอะ
ยัง คือปล่อยเอากองไว้ตรงนั้นให้จิตใจเรา คือเรามากลับมาหวนมาใช้หนี้เขามันก็ไม่สาย
เราก็มีเงินเราก็ไปใช้หนี้เขานะครับแต่ถ้ายังไม่มีเราก็หนีไปก่อนท่านผู้ชม
ใช่ ให้จิต
<laughs>
โอ้มันเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
ถ้าเราไม่มีเราจะเอาเราไปให้เนาะ
<coughs> ใช่
เราก็หนีไปก่อนคือ
ทำอะไรก็ได้ให้จิตใจเราดีฟื้นมาปกติ
คุณสัญจร เรามีอยู่คำหนึ่งคุณหมอบอกเรามานะ
ว่า
ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ทวงมากหายกันอีก
<laughs> ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย จบท่านผู้ชมแล้วผมก็จะไม่เป็นโรค โรคนี้
บ้านหมุน
บ้านหมุนเพราะว่าโจเป็นมาแล้วทีนี้ทำยังไงรู้เปล่าประสบการณ์ตัวเองเลยนะ
น้ำในหูไม่เท่ากันอะไรพวกนี้ ครับ
ไม่ใช่ประสบการณ์ของแฟนคลับหรือของพี่สาวผมเอง
อ่า
ของตัวเองนี่แหละ
อ่า
เราเคยบอกพี่สาวแล้วใช่ไหมได้ผลใช่ไหม
ใช่ ใช่
เอาน้ำฉี่ตัวเองน้ำเยี่ยวนี่แหละ
อืม
หยอดหูตรงนั้นเลย
ครับ
แล้วเราก็นอนพักสักครู่ คนสัญจรเชื่อไหม
หาย
เราสามารถเดินตัวตรงได้
นี่ครับ
แล้วแต่ว่าผมต้องนอนพักใต้ต้นมะม่วงก่อนนะ มัน
คือ
เป็นหนี้เป็นสิน
โอ้ทำแล้วเครียดมากนะ
อุ้ยเครียดคนสัญจรผมเห็นหน้าคุณทีแรกยังกับอีดำน่ะ
โอ้ย หน้าดำแก้มตอบ
ดำดำท่านผู้ชมคือเหมือนหน้าเอาหน้าไปยัดอะไรสักอย่างเนี่ย
คือมัน โอ้
มันดำเนาะมันไม่มีราศีเนาะมันไม่มีความหล่อเลยอะ เป็นหนี้บัตรเครดิต
พูดเลย
<laughs> นี่มาอธิบายให้ประชาชนขายขี้หน้าตัวเองป่ะ
เบอร์โทร เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนช่วงนั้นเปลี่ยนอยู่ 3-4 เบอร์
เอาอย่างนี้คนสัญจร เพื่อที่เราจะห่างไกลจากโลกนี้นะยังไงรู้เปล่าหนึ่งเราคือมีหนี้แล้วก็ต้องไม่หนีไม่มีไม่จ่าย แล้วเราก็ทำใจให้สบายท่านผู้ชมเพราะว่าเรามีหนี้บัตรเครดิตก็ช่างมัน
แล้วทีนี้เราก็ทานอาหารที่ไขมันน้อย
ๆทานอาหารไขมันน้อย
ๆเลือดที่มันวิ่งอยู่ ตรวจประสาทแถวเนี้ย
อยากทำอะไรก็ทำเรามีหนี้มีสินอยากทำอะไรก็ทำถึงเรามีหนี้มีสินนะคนสัญจรว่าไหมเราคิดไปเราก็ไม่ได้อะไร
ใช่ครับผมๆเราก็ไม่ได้ใช้หนี้เขาอยู่ดี
ปวดหัวเปล่า เราก็
เราไปนั่งเครียดคิดทำมาตรการทำงานทำอย่างอื่นหาเงินก็ไม่ได้อีก
มันเป็นคดีแพ่งแล้วเราไม่มีไม่หนีไม่จ่ายพออย่างนั้นแหละเราก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้แล้วอาการพวกนั้นมันหายไปเองเลยนะ
ครับใช่ใช่
เราไม่ต้องไปวิตกกังวลท่านผู้ชมถ้ามันอาการบ้านหมุนเกิดกับตัวเองจริงอ่ะก็เอาฉี่มาหยอดเนี่ยเอาน้ำเยี่ยวมาหยอดหูตัวเองอ่ะข้างละ2 หยดนะครับทำสัก1 อาทิตย์ท่านผู้ชมหายเลย
เป็นปิดทิ้งไม่ย้อนกลับมาอีกด้วย
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายจากโจฮักนะสารคามอาการบ้านหมุน
สุดยอดครับ แจมแจม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ฉี่ตัวเองนะฉี่ใครฉี่มัน
เยี่ยวช่างงัดนักแหล่ครับ